หนามเตย สวยสื่อวิญญาณ
คุณไปนรกมาแล้ว
เห็นเป็นคนหัวโล้นๆ เดินผ่านหน้าต่าง แล้วแบบพอหนำเตยเล่าจบปุ๊บไฟที่นั่นน่ะดับพุบ
และเชอรี่เซ็กซี่เห็นผี
ฉันได้เป็นคนอะทำไมฉันต้องไหว้ผีอะ เหมือนมีผู้หญิงผูกคอแล้วก็ท้องอ่อนคอเนี่ยหลุด
พบกับการสัมผัสวิญญาณที่คุณต้องอึ้ง
ตอนแรกๆหนำเตยคิดว่าเขาอยู่ข้างล่างนะคะ แต่ตอนนี้หนำเตยว่าเขาก็อยู่ข้างๆเราเนี่ย อืม
พบกับการสัมผัสผีหอพักร้าง
วิ่งมาปีนแล้วลงไปเลยทุกอย่างเร็ว
เฮ้ย